รับปากผมได้ไหมปิ่น ว่าคุณจะไม่ทำอีก
อะไรนะคะ หมายความว่า
แค่รับปากกับผม ได้ไหมปิ่น แล้วเราเริ่มต้นกันใหม่ ปิ่น
คุณวี
คุณขายคอนโด ย้ายแม่ออกจากบ้าน คุณหนีผมเหรอปิ่น
ไม่ใช่นะคะ ฉันพาแม่ไปอยู่สมุทรปราการนะคะ สู้ค่าเช่าที่เก่าไม่ไหว คุณวี ไปตามหาฉัน มีอะไรเหรอคะ หรือว่าเช็คมีปัญหา
เปล่า
งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวแล้วนะคะ
จดหมายนี่ เป็นเรื่องจริงใช่ไหม คุณอยากให้ผมตัดใจจากคุณจริงๆเหรอปิ่น คุณคิดอย่างนี้จริงๆเหรอ บอกผมทีว่าคุณอยากให้ผมลืมคุณ
ยอมรับความจริงกันดีกว่าค่ะคุณวี ฉันเสียใจ ที่คุณต้องโชคร้ายมาเจอผู้หญิงอย่างฉัน
แต่คุณโชคดี ที่เจอผู้ชายอย่างผม รับปากผมได้ไหมปิ่น ว่าคุณจะไม่ทำอีก
อะไรนะคะ หมายความว่า
แค่รับปากกับผม ได้ไหมปิ่น แล้วเราเริ่มต้นกันใหม่
ที่อยู่ลำพังไม่มีจุดหมาย
คุณจะบ้าหรือไง
ใช่ ผมคงบ้า
ทำไมอะคะ ทำไมคุณต้องรักฉันมากขนาดนี้ด้วย
คุณจะถามอะไรผมเลย ผมเองก็ไม่เข้าใจ ผมรู้แต่ว่า เวลาที่ผมไม่มีคุณ มันทรมานขนาดไหน ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ยอมเสียคุณไปอีกแล้ว ผมรักคุณ
อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเจอรักแท้จริง ในหัวใจ ที่เธอมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่อย่างเดียวได้ เพื่อมาพบเธอรักแท้จริงในหัวใจ ที่จะมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขอ อยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียว ไม่เปลี่ยนแปลง